แย่งกันมาเลยนะคะคู่ไหน
เออ
บนเวทีนี้เป็นเกิดกล้องกับประคำทองนะคะไปกับที่หกพัน
มันหนาวมันหนาว เบิ่งดีๆนะของเจ้ากับของข่อยสองคนนั่นแหละ
ฝ่ายการเงินนะ
นี่แต่ของเจ้ากับของข่อยกันเลย
อ้าว เจ้าหน้าที่คอยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หกพันหกพัน โอ้
เนี่ยกรรมการไปสุขาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบา
รับทราบนะ หากว่าท่านอยู่อยู่แต่คู่ต่อสู้ไม่อยู่
ครับ
อ่าก็ต้องรับทราบด้วย คู่นี้ หกพันนะคะหกพันไปกับ ห้ายกอยู่แล้วค่ะ เออคู่ไหนที่มีรางวัลพิเศษแจ้งกันมาเยอะๆนะรีบๆมาบอกเลย ถ้าเป็นเมื่อนเกินนะฟ้าบอกเลยพี่น้องสิจัดเป็นครูพิเศษให้ คุณเยียววีหงเช็คมาเบิ้ง ไม่งั้นก็ต้องตามที่เราไล่เลียงนะคะตามที่เราเรียงไว้นะคะ
ครับ ครับ ครับส่วนคู่ไหนที่ไม่มี ทุนการศึกษาก็ไม่ต้องนวดนะครับไม่ต้องนวด
เออ
ลูกสาวของผู้ใหญ่รุ่น โอ้ โอ้คู่ที่ยี่สิบเก้าลูก
คู่ที่ยี่สิบเก้าค่ะคนสวยค่ะ
ลูกสาว
บนเวทีมียี่สิบเอ็ด
นักมวยแล้วนี่เนี่ยลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่รุ่นเมืองอำนาจนะครับ เป็นหลานของท่านนายกเตชินชัยผาริบุตร
อ่ะ คู่ไหนที่มีรางวัลพิเศษกันเยอะๆรีบมาวางเลยค่ะ จัดเลยคนเดียวดำ ใครคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลุงรักจิ๋ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเป็นคู่ที่ยี่สิบสาม บนเวทีนี้ยี่สิบเอ็ด เพชร
ยี่สิบแปดคู่นะครับทั้งหมด
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าตอนนี้
ที่เหลือ ครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
กุหลาบขาวกับปานพยัคฆ์เป็นคู่ที่ยี่สิบเก้า
เป็นยี่สิบเก้า
คู่ต่อไปก็อย่าช้า มารอเลย เพชรสองฝั่งกับสิริชัยส่งยอดกันหรือยังทีมงานทั้งสองฝั่งส่งยอด
ยกที่สองครับ
โอ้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  โอ้
ระวังโดนจอระวังโดนจอ
ตั้งกล้องไปข้างเวทีเลยเนี่ย หกพันหกพัน เกิดกล้องแดงประคำทองน้ำเงิน นี่คือเกิดกำเอ่อเกิดกล้องกับประคำทองนะคะ ไปกับที่หกพันยกสองค่ะยกสอง หน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร บางทีจอยก็ตั้งกล้องไว้ขอบเวทีนะคะแล้วก็ ตัวเองต้องทำหน้าที่อยู่ตรงโต๊ะผู้บรรยายนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาทักทายอาจจะนานๆที่หน่อย แต่ก็ให้ท่านได้ดูได้ชมแต่ก็ได้ฟังเสียงว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนอยู่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยกันแล้วกันวันนี้ไลฟ์สดผ่านเพจของดีเจจอยพูดจาภาษามวยค่ะ แชร์ไปยังเฟซของ ทัศนีขันชลีด้วยนะคะ โอ้โห
ยกสองครับ มุมแดงนี่ก็ เกิดกล้องเลยครับ น้ำเงินประคำทอง ยกที่
ได้โซนไหนก็ไปโซนนั้นนะคะแฟนๆหมัดมวยค่ะ
ตอนนี้เห็น เสียยาสายมูเนี่ยแวบๆเห็นแวบเดียว เสียยาสายมูนี้ อาจารย์สุริยาจันทเบี้ยวนะครับเห็นแวบๆ เห็นแวบเดียวครับ ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับอาจารย์สุริยานะครับ จะมามอบรางวัลลูกศิษย์
ยกที่สามครับยกที่สาม ก็เกิดกล้องนักบินอะไรยนต์แดงประคำทองสอวิรกุลน้ำเงิน หกพันบาทนะคะรางวัลพิเศษไปกราบยกสาม
วันนี้ขอบคุณทาง คุณสุริยาจันทเบี้ยว นี่ ทีมงานจากชมรมกีฬามวยยโสธรนะครับอาจารย์สุริยา จัดมวยที่สายมูลครับฮือฮาครับ
โอ้
ทีมงานของเสี่ยต้อมสายมูล
เอา จบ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 
ร่วงครับท่านผู้ชมครับร่วงครับ แม่ดูครับ โดนลูกไหนครับ
เออ จบไปในยกสามนะคะ
เสียทองบอกว่าภาพช้าไปดูวันพรุ่งนี้สี่ทุ่ม มองไม่ทันครับท่านผู้ชม
จบเร็วคู่ต่อไปก็มาเร็วแล้วค่ะ